Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุไฟด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนู ลัคนาราศีสามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้จะพามาดูความรักนะคะ อัปเดตความรักกันหน่อยละกันเนาะ ประจำช่วงเดือนกันยายนนี้ของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟในช่วงกันยายนนี้เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ราชินีเหรียญนะคะกำลังเฝ้ารอคอยใครอยู่ด้วยหรือเปล่า ห้าไม้เท้านะคะ หรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์มาด้วยไหม เก้าดาบนะคะ อาจจะเป็นผลพวงที่ทำให้ทุกวันนี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยยังมีความวิตกกังวล มีความคิดมากนะคะ หรืออาจจะส่งผลกระทบให้หลายๆค่ำคืนเนี่ยเรานอนไม่หลับก็ว่าได้ มีการรอคอยนะคะ แล้วก็น่าจะตกอยู่ปัญหา ตกอยู่กับปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังมีความวุ่นวายใจ ยังมีความไม่เข้าใจกัน เหมือนเขาเข้าใจอะไรเราผิดไปไหม หรือหลายๆอย่างนะช่วงนี้นะคะ แอบมองว่าชาวธาตุไฟเนี่ย คุณเริ่มมีความรับผิดชอบมากขึ้น ต้องจัดการหลายอย่างในเวลาเดียวกัน บางทีนะคะ เราเองก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของนอกจากจะหน้าที่การงานแล้วที่เราจะต้องพยายามควบคุมและจัดการ ก็เป็นในเรื่องของความรักที่ทำให้เราเครียดทำให้เราวิตกกังวลเหมือนกันนะคะ หนึ่งไม้เท้าปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่จะต้องให้ชาวธาตุไฟเนี่ยต้องได้รับมือนะคะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนาะ หรือได้เจอกับปัญหาอะไรใหม่ๆที่มันถาโถมมาในเวลาเดียวกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย ชาวธาตุไฟเป็นช่วงเวลาที่คุณหนักแน่นมากขึ้นนะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณมีความรับผิดชอบในหลายๆอย่างมากขึ้นกว่าปกติที่ผ่านมา บางทีนะคะ อาจจะมีความหงุดหงิดใจง่ายมากขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ หงุดหงิดใจบางทีรอคอยใครบางคนให้เขาติดต่อกลับมา ก็ยังมีความกล้าๆกลัวๆว่าจะไว้ใจตัวเองดีไหมหรือว่าเรากำลังหลอกตัวเองหรือเปล่ากับสิ่งที่เรากำลังรอคอย มันมีความสองจิตสองใจมีความสับสนนะคะ แล้วก็บวกไปด้วยความเหนื่อยล้ากับหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกัน จนบางทีนะอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยมีความคิดมากก้าวดาบนะคะ ความวิตกกังวล ความฝันร้ายนะคะ หรือเซนส์ลางสังหรณ์ สัญชาตญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้เราหงุดหงิดใจ ทำให้เหมือนกับว่า เราเนี่ยมีเซนส์อะไรบางอย่างที่เราจะต้องรับรู้นะคะ เออ ต้อง ต้องระมัดระวังด้วยนิดนึงละกันเนาะ เด็กถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าชาวธาตุไฟ ช่วงนี้คุณเป็นช่วงเวลาที่อ่อนไหวหนักมากนะคะ อ่อนแอ หลายเรื่องเจอกับความบอบช้ำทางความรู้สึกนะคะ บางทีอาจจะน้อยอกน้อยใจนะคะ ไร้หัวใจกับความรัก เงื่อนไขและข้อตกลงต่างๆ มันไม่เป็นไปตามที่เราคุยกันเอาไว้ บางทีก็อาจจะคิดว่าเขาอาจจะรักเราไม่มากพอไหม เราจะกลับมารักตัวเองดีหรือเปล่า กลับมารักตัวเองในที่นี้ก็คือ เหมือนกับพยายามที่จะปล่อยวาง ไม่อยากที่จะคาดหวังว่าเขาจะสนใจเราในฐานะไหนนะคะ ใครที่อยู่ด้วยกันช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณหงุดหงิดง่ายนิดนึงนะ อาจจะหัวร้อนง่ายนะคะ วุ่นวาย วุ่นวายใจเรื่องนิดหน่อยเราก็เก็บมาคิดเล็กคิดน้อยนะ ห้าไม้เท้าเนี่ย ระวังในเรื่องของการทะเลาะ ระวังในเรื่องของการเบาะแว้งกันด้วยละกันนะคะ สี่ไม้เท้า Devil The Wheel of Fortune นะคะ ช่วงนี้ก็ แปดไม้เท้านะคะ ต่างคนต่างอยู่นิดนึงนะอ่ะต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างไม่ค่อยที่จะได้ให้ความใส่ใจกันและกันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังว่าจะมีปัญหาอื่นมาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของเราสองคน ระหว่างว่าจะเจอกับรักสามเศร้านะคะ เรื่องครอบครัว เรื่องปัญหาหน้าที่การงาน ที่แผนการที่เราวางเอาไว้เนี่ยว่าจะทำอะไรร่วมกันจะชัดเจนไปในรูปแบบไหน สถานการณ์บ้านเมืองต่างๆ มันมีเหตุที่ทำให้ชาวธาตุไฟจะต้องรับมือนะคะ มีเรื่องที่ต้องรับมือ มีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า อาจจะเจอกับเรื่องที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ นัดเจอกันไม่ได้เจอเนาะ มีเรื่องที่เปลี่ยนแปลง ยกเลิกนัดกระทันหันนะคะ หรือว่าคุยกันไปสักพักเนี่ย ดูเหมือนกับตัวเขาเองมีความลับอยู่ในใจระหว่างคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นที่เข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ความรับผิดชอบ มือที่สามเนี่ยนะคะ ปัญหาหน้าที่การงานต่างๆ ระยะทางต่างๆ ที่มันไม่สามารถทำให้คุณเนี่ยมาเป็นมาเจอกันได้ มาเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความชัดเจนแล้วก็สบายใจกันได้ ส่วนใครที่อยู่ใกล้กันอยู่แล้วเนี่ย มันมีใครคนใดคนหนึ่งคอยคิดลบคิดร้ายนะคะ มันมีในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้น ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ความไม่สบายใจ บางทีอาจจะทำให้ชาวธาตุไฟเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง บางทีก็มีความคิดมาก ความระแวง หรืออาจจะเป็นคนรักของคุณก็ได้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คนรักของคุณอาจจะเคยผ่านการมีปัญหาเรื่องไปหวั่นไหวใจให้กับคนอื่นนะ มันยังทำให้ตัวชาวธาตุไฟนะคะ ยังมีความหวาดระแวง ยังมีความกลัว กลัวว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยจะวนกลับมา มันยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นที่เราจะสามารถไว้ใจได้นะคะ มันยังไม่มีความรู้สึกที่ เราจะสามารถคิดใหม่คิดบวกได้ด้วยพลังที่มันเต็มเปี่ยม ตอนนี้มันยังมีความกังวล มันมีความกล้าๆกลัวๆ มันยังมีความไม่ไว้ใจอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้หนักแน่นนิดนึงนะ เหมือนภายนอกจะเข้มแข็งนะคะ แต่จิตใจของชาวธาตุไฟ คุณอ่อนไหวหนักมากนะ เดวิลเนี่ยบางทีตัวตนที่แท้จริงของเราหายไป มันเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีเราเองก็ วิตกนะคะ จิตตกเครียดหวั่นไหวง่าย บางทีเรื่องที่มันไม่น่าคิดเราก็คิด เราก็คิดเกินความจำเป็นที่เราจะคิด นะคะ มันมีความสับสนอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะ หรือใครที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องคบแบบหลบๆซ่อนๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันไม่มีใครเห็นด้วยกับเรา ครอบครัวไม่เห็นด้วย ต้องแอบคบแอบรักกันเนี่ย ช่วงนี้ก็ยังทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยๆอยู่เหมือนกันนะ หลายๆท่านอาจจะเจอสถานการณ์นี้นะคะ มันทำให้คุณอยากที่จะเดินต่อไป เดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ หลายๆคนอาจจะคิดแล้วว่านี่จะเป็นจุดที่เราคิดว่าเราจะไม่ไปต่อแล้วดีไหม เรากำลังเตรียมใจอยู่หรือเปล่าที่อยากจะเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกไฮหน่อยเนาะ สี่ดาบนะคะ The Wheel of Fortune ห้าเหรียญ The Chariot แปดดาบนะคะ หลายๆท่านอาจจะคุยกับคนที่อยู่ในชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวธาตุน้ำ หรือชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ อ่ะ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ หรือว่าคุณกำลังคุยกับคนทางไกลอยู่หรือเปล่านะ หรืออยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลนะคะ ทำงานคนละช่วงกะช่วงเวลากัน มีระยะทางที่ห่างไกลกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านความผิดหวังมาแล้วหรือผ่านการผิดพลาดมาแล้ว อยู่ในจุดที่เขาเองเนี่ยยังอยากที่จะนิ่งอยู่เนาะ ใครที่อยู่กันมาเป็นแบบครอบครัวแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเพราะในอดีตที่ผ่านมาที่เราทั้งสองคนหรือว่าตัวคนรักของคุณเองเนี่ยมีความผิดพลาดทางด้านความสัมพันธ์ เขาอาจจะไปปันใจให้กับคนอื่น มีคนอื่นเข้ามานะคะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมาเป็นอันดับหนึ่ง นะ หรืออาจจะเคยผิดพลาดกันในอดีตที่ผ่านมา ณ ตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเขาก็ยังรู้สึกอึดอัดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนมันโดนกักขังด้วยคำว่าปัญหา หรือเขากำลังโดนกักขังด้วยความกดดันจากตัวเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าคนรักของคุณหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่ดิวอยู่ด้วยเนี่ยจะมีนิ่งเงียบหายไปบ้างนะคะ หนีปัญหาหายไปหรือพยายามที่จะ ไม่อยากที่จะจัดการอะไรมากในตอนนี้ เหมือนตัวเขาเองเนี่ยกำลังประเมินชีวิตอะไรบางอย่างอยู่ อยากจะอยู่นิ่งๆ เพื่อรอดูสถานการณ์หรือกำลังรอคอยในการวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ที่จะพยายามทำให้คุณกลับมาเชื่อใจ ทำให้คุณกลับมาสบายใจอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้น แต่ตอนนี้ตัวเขาเองยังดูเหมือนกับมีปัญหาหลายอย่างที่ต้องควบคุมนะคะ ที่ต้องจัดการไปในเวลาเดียวกันสำหรับใครก็ตามนะ ชาวธาตุไฟ ถ้าคุณคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือความสัมพันธ์มันยังอยู่ในจุดที่ไม่ชัดเจน มันมีในเรื่องของระยะห่าง เรายังไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ย บางทีเขาอาจจะยังอยากควบคุมอะไรบางอย่าง อยากจัดการอะไรบางอย่าง ที่ไม่ใช่เพียงแค่คุณคนเดียวนะคะ อยากให้ตอนนี้เนี่ย ชาวธาตุไฟทุกๆท่าน ถ้าเรายังรู้จักกันไม่ดีพออาจจะยังต้องเรียนรู้กันให้มากกว่านี้ ดูเหมือนเขามีปัญหาหรือว่ามีความลับอะไรบางอย่างอยู่ในใจอยู่นะคะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะบอกคุณแบบเต็มที่เนาะ ยังมีอะไรบางอย่างที่ยังเก็บเอาไว้นะคะ ยัง เก็บเอาไว้อยู่ในใจ ยังเป็นความลับในใจ ยังมืดแปดด้านกับการที่จะบอกเรานะ อืม ยังไงดี ยังไงดีนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ทุกอย่างมันจะกลับมาดีขึ้นแหละ ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่งการกันนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงของการคบกันแบบระหองระแหงรักๆเลิกๆมาโดยตลอดนะ ความสัมพันธ์นี้จะยังกลับเข้ามานะคะ ราชินีดาบหนึ่งไม้เท้ายังจะได้มีเหตุแห่งการได้เริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นนะ ชาวธาตุไฟ ใครที่ตกอยู่ในสถานการณ์ คนรักเก่ายังวนๆเวียนๆกลับมา แล้วใจเราเองลึกๆก็ยังรอคอยกับความสัมพันธ์ในครั้งที่ผ่านมาด้วยเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟที่เราจะมีโอกาสในการได้เริ่มต้น ได้กลับมาให้โอกาสกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใจลึกๆมันก็ยังมีบ้างแห่งความกลัว ความไม่สบายใจนะคะ ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ ไม่ใช่เพียงแค่คุณเพียงฝ่ายเดียว แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยในช่วงกันยายนนี้ เราจะได้เปิดโอกาสเปิดใจกันเริ่มต้นกันไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น Judgment ได้ให้โอกาสกันนะคะ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาด ได้มีโอกาสในการพูดคุยกัน ยอมรับผิดกับสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่เราทั้งสองคนเคยทำผิดพลาดกันเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้มาปรับความเข้าใจกัน ที่จะได้มาพูดคุยกัน เป็น เป็นการเป็นงานเนาะ ก็คือ เป็นการวางแผนกันในอนาคตว่าเราจะไปในทิศทางไหนนะคะ คิงดาบมาด้วยความตึงเครียดมาด้วยความชัดเจนในการกลับมาในครั้งนี้ กลับมาเป็นคนดีของคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือเลิกกันไปแล้ววนเวียนกลับมาเนี่ย เขาก็ต้องการที่จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสบายใจว่า การที่เขากลับมาเนี่ยเขายอมรับกับความผิดพลาด หรือเหตุการณ์อาจจะสลับกันนะคะ ตัวชาวธาตุไฟเองก็ได้ อาจจะยอมรับกับความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ที่เรามีปัญหากันมาเนี่ย ณ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เราจะมาปรับตัวนะคะ เราจะมาให้ความสำคัญกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเหรียญ และจะเป็นการเริ่มต้นที่มีความหมายไปในทิศทางที่ดี อนาคตมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ ได้รับโอกาสจากกันและกัน เพื่อที่เราสองคนจะได้มาประคองความสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีความหนักแน่นและมีความมั่นคง เหตุการณ์ใดนะคะ ใครที่วนกลับมารักกับคนเก่าหรือคนเก่าวนเวียนเข้ามาในชีวิตเนี่ย อาจจะต้อง move on ออกจากปัญหาเก่าๆเนาะ ความผิดพลาดเก่าๆที่เราเคยผ่านกันมา ใครที่อยู่ในช่วงของการกำลังลักลักเลิกเลิกกำลังจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ในช่วงกันยายนนี้เนี่ยมันจะมีแนวโน้มดีๆหลายๆอย่าง เป็นโอกาสให้กับคุณได้พิสูจน์ความสัมพันธ์นี้นะคะ คิงดาบเนี่ยมันบ่งบอกถึงเรามีเหตุมีผล มีหลายๆเรื่องที่มันจะต้องเข้าใจกันและกันได้แบบลงตัวเนาะ ยังไงนะคะ ใครรอคอยรักครั้งเก่าอยู่ มีโอกาสที่จะสมหวังกับความสัมพันธ์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะ ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะคะ คุณจะได้เห็นคลิปวิดีโอจากช่อง Hytarott นะ ไฮจะมาอัปเดตในทุกๆวันนะคะ สำหรับใครรอคอยการฟังดวงรายวันเนี่ย รอคอยได้เลยนะคะ ก็จะมีทุกสถานการณ์ให้ได้รับชมรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ